สวัสดีครับ อยู่ผม Foxpe นะครับ กับเกม Genshin Impact ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงข้อมูลของข่าว leak patch 2.8 กันนะครับ โดยในครึ่งแรกนะครับ ตัวละครที่จะมา 5 ดาวมีน้องคี และก็คาซึฮะนะครับในครึ่งแรก ส่วนครึ่งหลังจะมีโยอิมิยะมานะครับเป็น 5 ดาว ถ้าถามว่าตัวละครไหนน่ากดนะครับ ผมแนะนำว่าเป็นคาซึฮะดีกว่านะครับ คาซึฮะมีประโยชน์ทั้งในการรวบและในการ buff นะครับ มีประโยชน์อรรถประโยชน์ต่างๆ เยอะมาก จึงแนะนำว่าเป็นตัวนี้ดีกว่านะครับ ส่วนตัวถัดมาจะเป็นโยอิมิยะแล้วก็น้องคีนะครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้จะเหมือนกันคือเป็นตัว damage หลัก ความสามารถในการ support มีน้อยนะครับ จึงแนะนำเป็นคาซึฮะมากกว่านะครับ ส่วนเรื่องต่อมาใน patch 3.0 นะครับ จะมีตัวละครมาใหม่ 3 ตัวนะครับ เป็นตัวละคร 5 ดาว 2 ตัว และตัวละคร 4 ดาว 1 ตัวนะครับ โดยตัวแรกนะครับจะเป็นไซโนนะครับ เป็นตัวละครธาตุพืชใช้หอกนะครับ มีรูปร่างประมาณนี้นะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างในทีหลังได้นะครับ ส่วนตัวละครตัวที่2นะครับ คาดว่าน่าจะเป็น 5 ดาว ไม่มีรูปนะครับ มันเป็นตัวละครเผ่าเอลฟ์ใช้ธนูนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ แล้วก็ตัวละคร4ดาวยังไม่มีรูปมาทีนะครับ และนี่นะครับคือทั้งหมดของคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ